ภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวี สอดส่องนะคะวันนี้ลงพื้นที่ที่จังหวัดปัตตานีคือที่ปัตตานีมันเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะของการต่อต้านพืชกระท่อมไม่ให้มีการจำหน่ายในพื้นที่นะคะรวมไปถึงมันมีร้านกระท่อมบางร้านนำกระท่อมไปผสมยาแก้ไอหรือที่เรารู้จัก4คูณ100คุณผู้ชมเขาบอกว่ามันไม่ได้เลยผู้นำศาสนาเนี่ยมันถือว่ามันผิดหลักศาสนาเขาร่วมใจกันในการปฏิเสธทำให้วันนี้นะคะพันตำรวจเอกทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่ไปที่วัดควนนอกตำบลควนอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่มีผู้นำศาสนาพุทธแล้วก็ผู้นำศาสนาอิสลามรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ตำบลควนนะคะมาหารือค่ะซึ่งประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงผู้นำศาสนาต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการแก้ปัญหายาเสพติดต้องใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาจิตใจให้เยาวชนได้เข้าสู่หนทางที่ถูกต้องและห่างไกลยาเสพติดนอกจากนี้ภาครัฐโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงต้องใช้มาตรการจริงจังในการปราบปรามยาเสพติดเพื่อไม่ให้มีการจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่และนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายพันตำรวจเอกทวีบอกนะคะว่าปฏิบัติการ 120 วันวาระการควบคุมการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นวาระที่ต้องการเอาชนะยาเสพติดเพราะว่าปัจจุบันปัญหายาเสพติดในพื้นที่ไม่ใช่ภัยแทรกซ้อนนะคะแต่เป็นภัยความมั่นคงของประชาชนค่ะซึ่งที่ผ่านมาหลายพื้นที่ประชาชนเขาลุกขึ้นมาต่อสู้กับยาเสพติดโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ยืนยันว่ารัฐเนี่ยทำฝ่ายเดียวไม่สำเร็จต้องมีพลังของจิตอาสาแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมด้วยค่ะก็ถือว่าตอนนี้เดินหน้าอย่างจริงจังและดำเนินการอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อปราบปรามให้ยาเสพติดเนี่ย มันหมดไปถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ยากแต่ก็ต้องทำค่ะ
เราจะพักกันอีกครู่เดียวนะครับ